เนี่ยวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะแซมมี่Gamer นะครับผมเกมThe of อะไรสักอย่างเนี่ยผมลืมชื่อไปแก โอเค วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีหาเพชรนะครับ แล้วก็หาของนะครับได้จากไหนนะครับ ก็คือการ ทำท่าทางต่างๆ ครับตามพื้นที่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมเพิ่งรู้มาก่อนเพราะว่ามันมีการแจ้งเตือนรัวๆเลยว่าคนนู้นคนนี้ได้นะครับ ผมก็เลยมาตามหาแล้วก็มาทำกันนี่นะครับ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ ผม นี่เราจะได้แล้ว หลังจากสวดมนต์เสร็จแล้วต้นไม้โลกจะอวยพรให้คุณนะครับ เคล็ดลับนะครับ รางวัลเล็กน้อยๆแห่งเมืองหลวงนะตรงนี้ เพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้เลยนี่มุมสุดนะครับ ตรงเมืองหลวงนะคลิกแผนที่นะครับ แล้วเข้ามาที่เมืองหลวงนะครับ แล้วก็มามุมนี้นะครับ ในเมืองหลวงเนี่ยให้เพื่อนวิ่งนะครับ วิ่งหาของนะครับ มันจะมีของให้เราเก็บเนี่ยตามพื้นเนี่ยเห็นไหม เนี่ย อะไรที่เป็นสีฟ้าเนี่ย เรามาเก็บนะครับ มาเก็บแล้วอธิษฐานได้นะ ผมไม่แน่ใจว่าอธิษฐานได้ทุกวันหรือเปล่า มันจะเป็นสีฟ้าๆนะครับให้เราเก็บนะครับ เราจะทำท่าทางได้ก็ต่อเมื่อเราต้องลงจากไอ้นี่นะ ลงจากรถก่อนนะครับ แล้วก็อธิษฐาน มันจะมีเป็นถุงสีฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เราไปดูกัน ว่าจะมีอีกไหม ไปดูครับ ขี่รถไปก่อน มันจะมีพื้นนะครับ ตามพื้นให้เราเก็บกวาดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตรงไหนมีมั่งครับ ผมยังไปไม่ทั่วเลยครับ เราได้มาสองที่แล้ว ไปกวาดใบไม้ตรงรางรถไฟนะครับ ตรงรางรถไฟตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยตรงนี้นะครับ ตรงรางรถไฟตรงนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวสิ นี่ขบวนรถอีโก้นะครับ ให้เพื่อนๆไปตรงนั้นอีกที่หนึ่งครับ มันจะมีให้กวาดใบไม้อยู่นะ เดี๋ยวผมมาทางเยี่ยม เดี๋ยวถ้าเจอแล้วผมจะบอกนะครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นมีหรือเปล่านะ เดี๋ยว แล้วการพูดคุยกับ NPC นะครับ คุยกับ NPC ก็ได้ของนะ คุยกับ NPC ก็ได้ของนะทุกคนนะ นี่ห้องรถครับ เดี๋ยวเราก็คุยกับ NPC กัน เผื่อได้ของนะ NPC บางตัวเราคุยกับมันแล้วได้ของนะผม ตรงนี้คืออะไร เอาไปหานะครับผม เนี่ย <laughs> เราก็ต้องมานั่งเดินทั่วเมืองเลยแม่งผมนี่คุยกับ NPC แทบทุกตัวเลย ใช่ครับผมว่า NPC ทุกตัววันนั้นมัน มี เนี่ย ทุกคนมันได้ของ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ไม่รู้ว่าหมดหรือยังครับ เกมนี้มันมีอะไรให้ทำเยอะเลยครับ แต่เขาเอาสัตว์เลี้ยงออกมาเดินอย่างนี้ได้ไงวะ นี่เข้าห้องเลยเปิดตอนเลเวล38ครับ เอาเลย เฮ้ยนี่ตรงนี้ต้องมีอะไรอ๋อเส้นบัฟ อธิษฐานได้ปะวะ ลองดิ ตอบโต้ครับ อธิษฐาน ไม่ได้เข้าใจมันหัวครับ โกรธนะท่าทางครับเดี๋ยวไปดูครับ ว่าจะมีอะไรไหม ปกติมันจะมีขยะอยู่ที่พื้นอันนี้คืออะไร มีไฟจุดอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าได้ของหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวผมว่าถ้าผมเจอผมจะบอกนะอันนี้เพื่อมาทำอะไรอ่ะ อันนี้พวกลง arena ครับผม เข้าไปได้เข้าไปได้ เดี๋ยวตรงไหนเรายังไม่ได้ไปมั้งครับ เดี๋ยวเราว้าไปตรงเป็ดแล้วกัน เดินไปแล้ว มันจะมีแสงสีฟ้าอยู่ที่พื้นนะเป็นถุงนะครับผม เป็นถุงที่อยู่ตามแบบนะตามพื้นอ่ะ ไอ้ผม ตรงรถไฟอ่ะตรงรถไฟก็มีอยู่ถุงนะทุกคนนะให้พี่ยืนไปยืนทับบนกองไม้นะครับผมแล้วก็ไปทำท่าทางกวาดพื้นครับ แล้วเราก็จะได้ของมา มาไปแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะตรงรถไฟตรงไหนครับ ตรงรถไฟ บางทีคนมันเยอะมันบังทุกคน ตรงรถไฟนี่อยู่ตรงนี้ จะมีใบไม้ร่วงอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ เฮ้ยคุณมาเดี๋ยวผมไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้า